Which conclusion is wrong อ๋อถามผิดใช่ไหมครับว่าอะไรมันตอบผิดเนาะ มีคำว่าอะไรมั่งมี solution homogeneous substance compound element homogeneous substance pure substance อะไรวะเนี่ย substance substance จะไปหมดงั้นตอนนี้ทุกคนจำรูปนี้ให้ได้ครับ จำก่อนจำก่อนเดี๋ยวกูให้เราเธอดูแป๊บนึงทุกคนดูตามก่อนนะครับ คือสสารหรือเรียกว่า matter ของเราเนี่ยมันจะมีการแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันอ่ะก่อนอื่นครูให้ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ในกรณีของตำราภาษาอังกฤษกับตำราภาคไทยคุณครูจะเรียกว่าภาคอังกฤษกับภาคไทยละกัน ในเรื่องของการแบ่ง matter เนี่ยจะมีการแบ่งที่ไม่เหมือนกัน ย้ำไม่เหมือนกันพอมันไม่เหมือนกันปั๊บเนี่ยถ้าหากว่าเราสอบโดยใช้ตำราภาษาอังกฤษ มันจะต้องแบ่งสารอีกแบบนึงแต่ถ้าเราต้องการสอบโดยใช้ตำราไทยก็จะมีการแบ่งสารอีกแบบนึงว่าแต่พวกเธอที่จะไปสอบเนี่ยมันใช้ตำราไทยหรือตำราภาษาอังกฤษ เดาสิเดาเดาให้เดา ฮะ ตำราอังกฤษใช่ไหมอ่ะใครว่าตำราอังกฤษยกมือ อ่ะใครว่าได้ใช้ตำราไทยอ่ะยกมือ เฉลย ตำราไทยจ้า ที่เธอจะไปสอบต่อไปเนี้ย อี พี สอบเข้ามหนึ่งอ่ะตำราไทยเพราะเมื่อเป็นตำราไทยเธอต้องสอบแบบภาคไทยเรียนแบบภาคไทยโอเคนะครับเพราะว่า อี พี ยุคใหม่เขาจะ แปลโจทย์จากภาษาไทยอ่ะให้กลายไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะไม่ใช่มาจากแพทเทิร์นภาษาอังกฤษโดยตรงดังนั้นการแบ่งสารจึงต้องแบ่งแบบภาคไทย โอเคนะครับ พร้อม สารจะมีการแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆเรียกว่า homogeneous homogeneous หมายความว่ามันเป็นสารเนื้อเดียวทั้งหมดเลยตาของเราเนี่ยแยกไม่ได้หรอกมันคืออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในตาเราแยกไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสารเนื้อผสม heterogeneous เนี่ยหมายความว่าตาของเราแยกได้ ย้ำตาของเราแยกได้ คือแยกได้อะไรอ๋ออันนี้มันพริกอ๋ออันนี้มันเกลืออ๋อไอ้ส้มตำเนี่ยมีทั้งสับปะรดมะละกอเต็มไปหมดคือเราสามารถแยกได้ ถ้าเธอแยกได้จะเรียกว่า heterogeneous นะครับกลุ่มที่สามเรียกว่าคอลลอยคอลลอยจะมีลักษณะก้ำกึ่งก้ำกึ่งคือถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบอนุภาคของสารนะครับตัวสารเนื้อเดียวจะมีขนาดไซส์เล็กสุด ตัวสารเนื้อผสมจะมีขนาดใหญ่สุดส่วนคอลลอยมีลักษณะกลางๆนะครับ concept ของคอลลอยนะทุกคนจดด้วยครับคอลลอยนะ จดครับ รู้สึกว่ามันขุ่น รู้สึกว่ามันขุ่นแต่ ไม่ตกตะกอน รู้สึกว่าขุ่นแต่ไม่ตกตะกอนอ่ะเราค่อยๆนึกซิสารอะไรในชีวิตประจำวันของเราเรามีความรู้สึกว่ามันขุ่นๆเอ้ยแต่ไม่ตกตะกอนว่ะ อะไรนะ ฝุ่น เกือบถูกฝุ่นยังพอตกได้อยู่นะฝุ่นยังตกได้อยู่อะไรครับในชีวิตประจำวันของเราที่คุ้นๆมากเลยฮะ ควันรถ เอออ่ะควันรถก็พอเห็นอยู่นะนะครับมีอะไรอีกมีอะไรอีก ใกล้ตัวเธอมากเลย อากาศเกือบถูกอ่ะใกล้มากกว่านั้นอีก เชื้อโรคแม่ให้ใกล้ๆหน่อยเฉลย นม เคยกินนมไหม เห็นมันขุ่นๆไหม มันตกตะกอนไหม เออไม่ตกใช่ไหมครับเพราะตระกูลนมนี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของคำว่าคอลลอยนะครับนมเป็นตัวอย่างที่ดีของคอลลอยนะงั้นถ้าหากว่าเธอไปเจอโจทย์ประมาณสารอะไรเนี่ยให้เธอแปลมันก่อนพอแปลเสร็จปั๊บเธอคิดก่อนสิมันขุ่นๆไหมถ้ามันขุ่นๆรู้สึกมันไม่ตกตะกอนให้ตอบเลยนะครับว่าเป็นคอลลอยนี่ขอ concept ง่ายๆนะครับโอเคสารเนื้อเดียวก็จะมีการแบ่งเป็นคำว่า solution กับ pure substance คำว่า solution เนี่ยคือสารละลายนะแปลว่ามันมีสารบริสุทธิ์อย่างน้อยสองอันมาผสมกัน concept สารละลาย concept สารละลาย คือ มันใสๆมันใสๆถ้าเธอมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใสๆนี่ให้เดาก่อนหรือว่ามันจะเป็นสารละลายนะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือสารบริสุทธิ์ก็อาจจะมีลักษณะใสๆได้เช่นกันนะครับเพราะถ้าใสๆอาจจะเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์แต่ถ้ามันขุ่นๆไม่ตกตะกอนถือว่าเป็นคอลลอยด์และถ้ามันขุ่นแถมตกตะกอนด้วย นี่ก็จะกลายไปเป็นสารเนื้อผสมทันทีนะครับไหนตัวอย่างซิขุ่นๆตกตะกอนเช่นอะไรมั่งเอาอะไรผสมกันขุ่นๆแล้วมันตกตะกอน เออดินกับน้ำผสมกัน ดีมากคือเอาดินกับน้ำผสมกันปั๊บมันก็ขุ่นอ่าโอเคต่อไปกลุ่มของสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ก็จะมีการแบ่งเป็นคำว่าธาตุกับสารประกอบ ธาตุกับสารประกอบเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นธาตุเอาใครรู้ element เนี่ยรู้ได้ไงมันเป็นธาตุรู้ได้ไง ดูที่ไหนดูที่ไหน ดูที่ search เน็ตเกือบถูกดูที่ไหน ดูที่ตารางธาตุถูกต้องถ้าเธอไปจำชื่อตารางธาตุได้เฮ้ยชื่อนี้มันคุ้นมากเลยอยู่ในตารางธาตุตอบไปโลดมันเป็น element นะครับไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนถ้าเป็นสารประกอบคืออะไรจะต้องมีธาตุอย่างน้อยสองชนิดมารวมกันและเขียนเป็นสูตรเคมีได้ ตัวอย่างเช่น เอช ทู โอ เขียนสูตรเคมีได้ไหมได้ก็นี่ไง เอช ทู โอ ตอบเลยถ้าอย่างนี้ปั๊บเป็นสารประกอบทันที โอเคนะครับแค่นี้นะ ต่อไปธาตุก็จะมีการแบ่งเป็นสามอย่างด้วยกันอ่ะแค่นี้พอก่อน งั้นประเด็นที่คุณครูจะถามตั้งใจฟังดีนะ ครูถามว่า สารบริสุทธิ์ทุกชนิดจะเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหม สารบริสุทธิ์ทุกชนิดจะเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมอ้าวใช่หรือไม่ใช่ สารเนื้อสารบริสุทธิ์ทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมคำตอบก็คือ ใช่สิ อ้าวทำไมอ่ะแล้วมันมีสารบริสุทธิ์ที่มันไม่ใช่สารเนื้อเดียวด้วยหรอ ก็ในเมื่อสารบริสุทธิ์มันจิ้มไปที่สารเนื้อเดียวอย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าสารบริสุทธิ์ทุกชนิดจะต้องเป็นสารเนื้อเดียวโอเคไหมครับนี่คือความหมายนะงั้นกูถามใหม่ สารเนื้อเดียวทุกชนิดมันต้องเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหม สารเนื้อเดียวทุกชนิดจะต้องเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าสารเนื้อเดียวอาจจะเป็นสารละลายก็ได้ โอเคนะครับ เอามาอีกคำถามหนึ่ง สารเนื้อเดียวมีบางชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหม สารเนื้อเดียวมีบางชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่เออก็ใช่นี่ก็มีบางชนิดไงบางชนิดก็เป็นสารละลายบางชนิดก็เป็นสารบริสุทธิ์แปลว่าประโยคนี้มันก็ถูกต้องแล้วนี่ โอเคนะครับงั้นเตรียมตัวส่งคำตอบนะ ครูถามว่า ธาตุทุกชนิด เป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหม ธาตุทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหม ธาตุทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหม ธาตุทุกชนิด เป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหม นี่คือแปลไทยเป็นไทยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะแปลไทยเป็นภาษาอังกฤษอีกรอบนึง ธาตุทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมใช่กับไม่ใช่นี่แหละ ส่งคำตอบมาคำตอบนะ คำตอบนะจะดู ธาตุเนี่ยมันสามารถจะเชื่อมไปหาสารบริสุทธิ์ มันสามารถเชื่อมไปสารเนื้อเดียวแปลว่าธาตุทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวใช่จ้า ใช่จ้าแล้วมันมีธาตุที่ไม่ใช่สารเนื้อเดียวด้วยหรอ มีไหม ไม่เห็นมีมันชี้ไปชี้มาก็ตรงไปสารเนื้อเดียวอย่างเดียวเลยเห็นไหมครับโอเคนะ พอเข้าใจแล้วเนาะคุณตอบยังไงเนาะอีกครั้งหนึ่งละกันเพราะรู้สึกว่าข้อเมื่อกี้นี้ตอบถูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครูถามว่ามีธาตุเนี่ยมีสารประกอบมีสารประกอบบางชนิดเป็นคอลลอยใช่ไหม มีสารประกอบบางชนิดเป็นคอลลอยใช่ไหมหนึ่งคือใช่สองคือไม่ใช่ มีสารประกอบบางชนิด เป็นคอลลอยใช่ไหม ก็มีแค่ใช่กับไม่ใช่นี่แหละ ดูจากกราฟนะครับอันที่หนึ่งจำกราฟอันที่สองจำลักษณะการเดินทางของมันแล้วเธอก็จะค่อยๆนึกออกว่าควรตอบอะไร มีสารประกอบบางชนิดเป็นคอลลอยด์ใช่ไหม เฉลยคำตอบก็คือ เธอก็ดูสิ สารประกอบมีบางชนิดเป็นคอลลอยด์ได้ด้วยเหรอเพราะว่าสารประกอบก็อยู่ในกลุ่มของสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ก็อยู่ในกลุ่มของสารเนื้อเดียวคนละเรื่องเลยกับคอลลอยด์เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ นะครับเพราะมันอยู่กับคนละเส้นคนละสายก็จะตอบว่าไม่ใช่โอเคนะครับพอนึกออกหรือยังว่าการลากเส้นหรือการพิจารณาต้องทำอย่างไรพอนึกออกหรือยังเราตอบคำถามนี้ดูซิ ให้ตอบหนึ่ง สอง สาม สี่นะ Which conclusion is wrong? Solution is a homogeneous substance ก็หมายถึงสารละลายจะเป็นสารเนื้อเดียว พูดถูกพูดผิด อะไรเงี้ย โอเคนะครับมันถามว่าข้อไหน wrong นะ ก็ค่อยดูครับ อันนี้บอก compound is a pure substance สารประกอบต้องเป็นสารบริสุทธิ์ ค่อยๆเช็คจากตารางนะตอนแรกๆถ้าเราเรียนจำเรื่องของตารางไม่ได้ให้ดูตารางก่อนแต่ว่าถ้าเราเจอส่วนบ่อยๆครูเชื่อว่าเธอจะจำตารางได้นะครับเพราะตารางนี้เป็นตารางมาตรฐานที่ทุกคนต้องจำให้ได้ Element is a pure substance ก็คือธาตุจะต้องเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหม ก็ไล่ๆไปนะครับคุณครูเฉลยนะครับคุณครูจะเฉลยแล้วเริ่ม ดูทีละข้อ สารละลายเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมคำตอบก็คือ ใช่สิสารเนื้อเดียวก็เป็นสารสารละลายก็เป็นสารเนื้อเดียวไง สารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมเอาก็ใช่สิเพราะสารบริสุทธิ์แบ่งเป็นสองอย่างก็คือธาตุกับสารประกอบใช่ป่ะ ธาตุก็ element is a pure substance ใช่ไหมเอาก็ใช่สิเพราะว่าธาตุนี้เพราะว่าธาตุเนี่ยเพราะว่า pure substance แบ่งเป็นสองอันนะครับเพราะ element ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ถูกต้องแล้ว Homogeneous substance is a pure substance ใช่ไหมไหนมาดูซิมันอยู่ตรงซอกไหนวะเนี่ย homogeneous มันอยู่ตรงนี้ homogeneous อยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นสาร บริสุทธิ์เฮ้ยจะใช่อยู่เหรอไม่ใช่มันต้องสลับกันใช่ไหมจะต้องบอกว่าไอ้ตัว pure substance มันเป็น homogeneous ถูกปะแสดงประโยคนี้มันพูดเท็จ มันพูดผิด อันนี้ ที่มันพูดผิด